สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอีสานทีคด้วยนะครับ
สวัสดีพี่น้องสังกีพบกับผมอ้วนนะครับ
แล้วก็บิวอีสานทีคนะครับ
วันนี้เรามาที่วัดยายร่ม
ยายโรมนะครับ
เพื่อที่จะมา เพื่อที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องขุนแผนพรายคำหยาดสองตอนนี้กำลังมาแรงเลยบิว
ถูกต้องครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำเนื้อกันก่อนแล้วกันว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะครับ
อ่า องค์แรกสุดเลย
อ่ะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะ
ทำไมต้องเป็นองค์แรกองค์นี้
จริงๆต้องบอกว่าเป็นเป็นเนื้อบนสุดแล้วกันครับ
ของรุ่นนี้
ก็ ใช่ครับ ก็คือถือว่า top สุดแล้ว ก็เรียกว่าเป็นองค์นำฤกษ์แล้วกันนะครับ
องค์นำฤกษ์
องค์นำฤกษ์แตกต่างจากองค์ธรรมดาไงพี่
องค์นำฤกษ์นี่มวลสารจะเยอะมากๆครับแล้วก็ อ่าขอโฟกัสตรงนี้นิดนึงครับจะเห็นว่ามี
เรามานี้เลย
อ่ามีผงอะไรสีดำๆหรือหลายๆสีอยู่ตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยคือ เราเนื้อมวลสารของน้ำมันรุ่นเศรษฐีจุติเนี่ย เอามาโรยด้านหน้าครับเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลเพิ่มขึ้นเพราะว่าหลายๆคนมีประสบการณ์ในเรื่องของน้ำมันเศรษฐีจุติเยอะมากๆเลย
อืม
ถือว่าเป็น หนึ่งในสิ่งที่ สิ่งมงคลที่ท็อปที่สุด ใน EsanTique เลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะนี่ก็คือ เนื้อนำฤกษ์อ่าเนื้อนำฤกษ์นี่จะมีผงอาถรรพ์เยอะมาก
อ่า
เยอะกว่าเนื้อผงอาถรรพ์อีกบิว
อืมโอเค
สร้างน้อยด้วยสร้างกี่องค์ สามสิบสามองค์
ใช่ครับ สร้างเพียงสามสิบสามองค์
อ่าครับผมเดี๋ยวต้องดูต้องดูข้อมูลอีกทีนี่ใบรายการอยู่นี่ใบรายการ อ่าสามสิบสามองค์ จะสังเกตนะครับว่า แต่ละเนื้อ แต่ละเนื้อนี่ ไม่ได้เหมือนคนอื่นนะ คนอื่นเขาสร้าง แต่ละเนื้อลงท้ายด้วยเก้าบ้างเป็นสิริมงคลลงท้ายด้วยเก้าลงท้ายด้วยเก้าของเรามันอยู่ที่คกนั้นกดได้เท่าไหร่
อยู่ที่ตามใจตามใจคนกด
ใช่ไหม คือวันนั้นน่ะเนื้อนำฤกษ์เนี่ยกดได้สามสิบสามองค์ มวลสารก็หมด ของเนื้อนำฤกษ์เพราะฉะนั้น เนื้อนำฤกษ์กดได้สามสิบสามองค์ หลายๆเนื้อนี่ก็จะกดอ่าบางองค์ก็หกสิบสามบางองค์ก็เป็นร้อย ถามว่าจำได้ยังไงจดครับ วันนี้กดเท่านี้ก็นับนับเสร็จจดจดแล้วไปบวกกันอีกทีหนึ่งอ่ะคราวนี้เนื้อที่สองลองท็อปเขาว่าไง
อ่าจริงๆเนื้อเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สุดเลยของขุนแผนพรายคำหยาบสองนะครับ
อ่า
เป็นเอกลักษณ์ไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ
สวยๆขายไปหมดแล้วสิบิว
<laughs> จริงๆต้องบอกว่าเนื้อเนื้อเนี่ยครับที่เป็นใช้คำว่าเนื้อ
สวยทุกองค์
two-tone เนี่ยเพราะว่าโดยปกติอ่ะจะมีตั้งแต่สองเนื้อขึ้นไปนะครับ
คือความหมายทูโทนเนี่ย บางคนอาจจะเคยเห็นจากพระที่เป็นพระเหรียญ
อืม
พระเหรียญก็จะมี
สามสามเค
อ่า
อะไรอย่างงี้อ่า
พระเหรียญอาจจะมีเป็นเนื้อเนื้อเงินหน้ากากทองคำอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าเป็นพระผงนี่หลายๆครั้งที่เราเห็นพระผงของ ที่อื่นก็จะเป็นสีสีนู้นหน้ากากสีนี้ แต่อันนี้ของเราเป็นเรื่องของเนื้อ องค์นี้เนื้ออะไรครับ
องค์นี้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเนื้อดินนะ
เนื้อดินแต่หน้ากากเป็น
หน้ากากเป็นเนื้อผงอาถรรพ์
โมองค์นี้พิเศษโดยตรง ตรงนี้จะเห็นนะครับว่าเป็นตะปู ตะปูตอกลงศพ
ครับผม
นะครับผม อ่า นี่คือเนื้อรองท็อป เราเรียกกันเนื้อรองท็อป เนื้อ two-tone ต่อมาครับ เนื้ออะไรครับ
ต่อมาเนี่ยจะเป็นเนื้อชันโรงใต้ดินนะครับก็คือองค์นี้เลย
เนื้อชันโรงใต้ดิน
จริงๆต้องบอกว่าเนื้อนี้พิเศษนิดนึงตรงที่
พิเศษเยอะก็ได้
ไม่ได้มีทำเพื่อให้จองนะครับอันนี้แจกเฉพาะผู้ช่วยงาน
ครับผม ส่วนผู้ช่วยงานก็เอาไปขายก็อีกเรื่องหนึ่งครับ อ่า เฮ้ย เขาทำไมมีสีดำๆมันคืออะไรบิว
จริงๆต้องบอกว่าสีดำๆเนี่ยเป็นชันโรงป่านะครับที่เราใส่ลงไปชันโรงเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของของสรรพคุณในเรื่องของการพวกของอาถรรพ์นะครับแล้วก็การพวกพวกของแรงของร้อนต่างๆนะครับ
อืมครับผม ขยายได้ไหมครับ อ่าครับผม ก็จะเห็นได้ว่าช่างภาพเป็นมือใหม่ เพราะว่าการซูมแล้ว ซูมแล้วเกิน ก็เลยต้องซูมเอาท์ออกมานะครับ อ่า เราดู ดูเนื้อนี่จะมีความละเอียด จะไม่มีมาเห็นปูนหรือเห็นอะไรนะครับ ชันโรง เนื้อชันโรงนี่มีกลิ่นด้วย ก็คือกลิ่นชันโรงนั่นแหละ
คือ
พอดมแล้ว
ได้กลิ่นได้กลิ่นแล้วหิวเลย
<laughs> อ่า บางคนเขาบอกว่า อ่า ชันโรงก็สามารถที่จะนำมารับประทานได้ อ่า มีน้ำ น้ำผึ้งอะไรพวกนี้ เนื้อนี้ เนื้อนี้ส่วนตัวผมชอบ
อืมโอเค
เพราะสวย
เนื้อนี้ต้องบอกเลยว่าเด็ดดวงนะครับเป็นเนื้อก้นครก
ที่บอกว่าสวยก็เพราะว่าก็มีส่วนผสมของเนื้อต่างๆนะครับ คือเนื้อที่ติดครกเนี่ย คือเราไม่ได้ล้างอยู่ละ ครก หลังจากที่ทำเนื้อนี้เนื้อนี้ติดครก เราก็ขูดขึ้นมา แล้วก็ทำต่อ
แล้วก็ตำใหม่
ทำใหม่ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าซูมจริงๆอ่ะจะมีความละเอียด เนื้อจะค่อนข้างละเอียดครับ เนื้อของก้นครกจะออกน้ำตาลเหลืองๆ บางองค์ก็เหลืองเลยก็มีนะครับผมครับ ต่อมาครับ แดงๆนี่อะไรอ่ะ
แดงๆนี่ต้องบอกว่าไม่ใช่ศาลเจ้านะครับ <laughs> ก็คือเนื้อข้าวก้นบาตรไรซ์เบอร์รี่นะครับก็ทำไมถึงต้องเป็นเนื้อนี้นะครับก็คือเรามีการนำข้าวก้นบาตรไรซ์เบอร์รี่นะครับที่เป็นข้าวข้าวก้นบาตรนะครับที่เสกแล้วมานำเป็นมวลหนึ่งในมวลสารนะครับผมก็
เดี๋ยวขอขอเสริมนิดนึงครับ คือข้าวก้นบาทไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก้นบาทโทษทีข้าวไรซ์เบอร์รี่นี้เรานำไปถวายก็คือหุงแล้วถวายหลวงปู่หนูเพชรครับ หลังจากนั้น ที่ติดก้นบาทอะไรตรงนี้ก็ขอท่าน เพื่อจะมาทำเป็นมวลสาร บางองค์จะเห็นว่า
เราลองลองดูด้านหลัง
มีเม็ดของโอ้องค์นี้ชัดเจนเลยว่ามีเม็ดของข้าวของก้นบาทที่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผม
อ่า ส่วนด้านหน้าเนี่ยที่เห็นว่าเป็นเงาๆเนี่ยก็คือเป็นตัวน้ำมันมะรุมมะตุ้ม
ครับผมน้ำมันของเราจะไม่ได้ออกเป็นเชิงของเหลวนะครับ จะคล้ายๆสีผึ้งซะด้วยซ้ำเพราะว่ามีส่วนผสมของสีผึ้งเยอะ พอหุงน้ำมันที่คาดว่าจะเป็นน้ำมันก็ไม่สามารถออกมาเป็นน้ำมันได้ ออกมาค่อนข้างมีความแข็งตัวนะครับผม
นี่ก็สำหรับเนื้อไรซ์เบอร์รี่ข้าวก้นบาตรนะครับ ส่วนใหญ่ก็สีก็จะออกไปทางชมพูแดงเป็นหลักนะครับ
ครับผม
ก็
บางแต่บางองค์นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีความสีแดงๆอยู่ขอบขอบองค์พระเนี่ยครับเป็นเป็นเป็นแรงเงาเป็นเป็นเงาครับอ่าเป็นเอกลักษณ์มากครับ เนื้อนี้ ต่อมาครับ
ต่อมาเนี่ยคิดว่า กลัวเพื่อนๆจะสมาชิกเนี่ยจะสับสนนะครับ เพราะมันใกล้เคียงกับเนื้อชันโลง
แต่ถ้าเห็นองค์จริงจะรู้
โอ้ถูกต้องครับ อันนี้ก็คือเนื้ออ่าว่านเขาหลงบวกรกแมวนะครับทำไมต้องเป็นเนื้อนี้พี่
ว่านเครือสาวสาวหลงบวกลกแมวเอ่อว่านนี้ก็มีเสน่ห์ว่านเครือสาวหลงนี่ส่วนรกแมวเนี้ยที่ได้มาก็เป็นรกแมวที่ผสมข้าวที่จริงผสมข้าวก้นบาทถูกปั้นเป็นก้อนด้วยถูกปั้นเป็นเป็นเป็นลูกเป็นลูกแบบไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นเลยเห็นเป็นข้าวเลยโดยที่หลวงพ่อจวนท่านเป็นผู้ปลูกเสกปั้นแล้วก็หลวงพี่ขุนเดชที่วัดอะไรครับ
วัดถ้ำเขาแผนที่นะครับโอเคก็ก็เป็นผู้มอบมวลสารนี้มาให้นะครับ
ส่งเร็วกันเลย ใช่ครับ ว่านเครือเสาหลงด้วยที่ที่หลวงพ่อท่านที่หลวงพี่ท่านมอบให้นะครับ
เราลองดูด้านหลัง
ด้านหลังจะมีเอกลักษณ์ตรงพรุนเนื้อพรุนเพราะว่าโดนตัวตัวแมงกินตัวแมงกินพระจะกินเพราะว่าเนื้อว่านสิ่งหนึ่งเลยครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเนื้อว่านแล้วก็เนื้อเนื้ออะไรนะเนื้อชานหมากพวกนี้
อืม
จะมีตัวกินแมงที่เอ้ยแมงกินแมงกินพระเนี่ยที่ชอบมากๆเลยเพราะว่าว่านเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอาหารของของแมงนะครับผม
อืม ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเก็บนะครับ ก็ระวังแมลงไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
เก็บดีๆ เลี่ยมเลยยิ่งดีเลยครับต่อมา
นี่ต่อมาก็เรียกได้ว่าเป็นเนื้อยอดนิยมนะครับ
เนื้อดิน
ก็สองเนื้อสุดท้ายแล้ว
ครับผม
เนื้อแรกเลยก็จะเป็นเนื้อดินนะครับ แล้วก็ส่วนอีกเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อผงอาถรรพ์นะครับโอเคเดี๋ยวเราให้ลองดูทั้งสององค์เลย
อ่า เริ่มอ่า เนื้อดินก่อนดีกว่าครับ
อ่าเนื้อดินก่อนนะครับ สังเกตว่าเนื้อดินเนี่ยโซนเนี่ยจะออกไปทาง
เฮ้ย ที่จริงอันนี้เป็นเนื้อดินตองเจ็ด
อ่า ดินตองเจ็ด
ทำไมตองเจ็ดครับ
จริงๆต้องบอกงี้ว่าเจ็ดเนี่ยคือมันมีหลายความหมายนะครับ
ครับผม
แต่ว่าตองเจ็ดมันก็เราก็ระบุมาแล้วว่ามีสามความหมายนะครับ ก็เป็นดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งแล้วก็เจ็ดป่าช้านะครับ เป็นมวลมวลสารหลักเลยของรายการนี้
อ่า เจ็ดท่าเจ็ดป่าเจ็ดโป่งอ่า
อ่าโอเคโอเค ซึ่งโซนของเนื้อเนี่ยก็จะออกไปทางสีน้ำตาลเป็นหลัก
อาจจะเป็นน้ำตาลอ่อนก็ได้หรือน้ำตาลแก่ก็ได้เพราะว่าตอนที่เราอ่าปั้นคือต้องบอกก่อนว่าปั้นมือพิมพ์มือโบราณอืมทุกองค์ไม่ได้เกี่ยวกับโรงงานคือพวกเราอ่ากดเองซึ่งแต่ละครกก็ทำได้อยู่ประมาณสักสาม สามสิบองค์ได้ไหม
ประมาณยี่สิบสามสิบได้อยู่
พอครกต่อมา พอครกต่อมาก็ดินอีกก้อนหนึ่งสีก็ต่างกันครับ
ก็จะอยู่ที่มวลสารที่เราใส่ในแต่ละวันด้วยนะ
อืม ใช่ครับแต่ว่าเนื้อดินนี้สร้างอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับบิว
เนื้อดินสร้างอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปดองค์ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อที่สร้างเยอะมากๆแต่ก็ถือว่าสร้างน้อยสำหรับรุ่นนี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดองค์นะครับผม
โอเคนี่ก็สำหรับเนื้อดินตองเจ็ดนะครับ
ส่วนเนื้อผงอาถรรพ์องค์นี้จะออกค่อนข้างน้ำตาลหน่อยที่จริงส่วนใหญ่แล้วจะออกสีขาว
สีขาวสีเทา
สีเทาใช่สีขาวสีเทาอ่าสีขาวสีเทาองค์นี้ออกสีออกเทาเทาไปทางน้ำตาลนิดนึงแต่ที่จริงเป็นเนื้อผงอาถรรพ์ครับ
แล้วก็อาจจะมีเข้มหน่อย จริงๆ
ผงอาถรรพ์จริงๆก็
กลัวกลัวเพื่อนๆจะสับสนกับตัวเนื้อน้ำเลิกนะครับ แต่ว่าวิธีแยกง่ายๆ เวลาเราลงกล้องส่องด้านหลังครับ เราจะเห็นว่าเนื้อน้ำเลิกเนี่ยด้านหลังอ่ะจะมีรอยที่หลวงพ่อจารอยู่
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของตัวเนื้อน้ำเลิกนะครับ
เอ๊ะมีจุดเด่นเพิ่มขึ้นอีกไหมเดี๋ยวขอขอดูนิดนึงนะอ่าจะเห็นได้ว่ามีผงเนี่ยครับพูดถึงพิมพ์ละบิวพิมพ์นะครับพิมพ์ของรุ่นนี้คือพิมพ์อะไรครับ
เป็นพิมพ์ขุนแผนมะรุมมะตุ้ม
อืมก็มารุมมาตุ้มให้เมตตาให้ค้าขายดีๆนะครับ
ไม่ได้โดนไม่ได้ไม่ได้โดนลุม
มารุม ฮะโดนลุมไงแม่ค้าโดนลุมพ่อค้าโดนลุม
อ๋อ โดนลุมในความหมายที่ดีนะครับ
โดนลุมว่าเฮ้ยข้าวของเออสิ่งของอะไรมาเนี่ยขายได้ขายดีเลยแต่องค์เอ๊ะทำไมองค์นี้ประหลาดกว่าองค์อื่น
อันนี้ต้อง
พิมพ์พิมพ์แปลกกว่า
โอเค
องค์นี้นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
องค์นี้ก็คือเป็นนางกวักมะรุมมะตุ้มนะครับ อันนี้ก็จะไม่ใช่พิมพ์ขุนแผนนะครับ ทำไมต้องเป็นนางกวักมะรุมมะตุ้มพี่
ส่งเร็วจัง นางกวักก็ ก็กวักเงินกวักทอง มารุมมาตุ้มคือโอ้โหยิ่งคนมากวักมากวักอีกคนก็ล้มอีกค้าขายดีแต่สร้างน้อย
อืม อืม รู้สึกว่าใน <coughs> ในใบจองเนี่ยจะสร้างร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่าเหมือนที่เราสร้างกันได้จริงๆรู้สึกจะกดไม่ทัน
อ่าครับ
น่าจะอยู่
เพราะว่า เนื้อนี้มากดตอน
วันสุดท้าย
เอ่อวันสุดท้ายคือกดพร้อมชันโรง คือพอตำตำครกเสร็จ จึงแบ่งออกให้ กดพระขุนแผนแล้วก็กด นางกวักด้วย
ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกจะอยู่ประมาณห้าสิบองค์ได้
นะครับ จำไม่ได้ครับ
โดยโดยคร่าวๆนะครับ
พี่จำไม่ได้
ที่เหลืออยู่ แต่ก็จริงๆจะมีอีกหนึ่งรายการนะครับก็คือเป็นน้ำมันมะรุมมะตุ้ม แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามา
เตรียมคุยกันคุยกันมาก่อนแล้วอะรีวิวแต่ว่าใครเป็นคนเตรียมของวิวบอกเดี๋ยวเตรียมมา แต่ว่าลืม เดี๋ยวคราวหน้าเราทำคลิปแยกให้
ได้ครับ
เพราะว่าน้ำมันมะรุมมะตุ้มก็หรือว่าน้ำมันขุนแผนพรายคำหยาดก็ถือว่า เอ่อสร้างไม่เยอะแล้วก็มวลสารเนี่ยพอสมควร
สุดยอดนะไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อภาพ
ครับผมสีผึ้งหลวงปู่โป๊ะ
ก็ อ่า
สีผึ้ง หลวงปู่ทิม
อุทิม
สีผึ้งหลวงปู่หง
ก็เรียกว่าสุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับมวลสาร
ครับผม
ส่วนถ้าสมาชิกท่านไหนนะครับหรือว่าท่านใดที่สนใจอยากจะ เช่า วัตถุมงคลรุ่นอาคารสองนะครับก็สามารถติดต่อที่เบอร์นี้ได้นะครับ
ติดต่อทางวัดโดยตรงได้เลยครับวัดยายร่ม
หรือจะมาดูที่ตู้ของทางวัดก็ได้นะครับ
ครับผมวัดยายร่มอยู่ไหนครับบิว
อยู่กทมครับกรุงเทพนี่เองครับ
ตรงพระรามสอง
พระรามสอง
นะครับผม
ถนนพุทธบูชา
ก็เข้ามากราบหลวงพ่อมนัสท่านได้นะครับผมพ่อมนัส หลายๆคนก็เคยได้ยินขุนแผนพรายคำหยาดรุ่นหนึ่งนะครับผมซึ่งตอนนี้ในไอจีเนี่ยคือถือว่าท็อปแล้วแบบ popular มากๆเลย
ตอนนี้คือแรงมาก
เล่นกันอยู่ อ่าประมาณเท่าไหร่ครับประมาณสามถึงห้าพันก่อน ที่จีนนะครับที่ไทยก็ ก็จะเบา
จริงถ้าใครไม่ทันรุ่นแรกก็ลองดูเป็นรุ่น
เบา ครับ ครับผม รุ่นสองนะครับ เดี๋ยวยังไงคราวหน้าเจอกันคลิปน้ำมันมะรุมตุ้มนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ